โรคออทิสติก ไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้ว โรคออทิสติก เป็นโรคเกี่ยวกับพัฒนาการทางสมอง เป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ผู้ป่วยออทิสติกมักมีการเจริญเติบโตด้านร่างกายปกติดี ดูรู้เรื่อง และเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดี แต่ไม่ค่อยสบตา ไม่สนใจคนรอบข้าง มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในบางรายมีปัญหาเรื่องระดับสติปัญญาด้วย บางรายมีสติปัญญาปกติ แต่มีปัญหาเรื่องการพูดช้า และมีพฤติกรรมชอบทำอะไรซ้ำๆ สัญญาณที่บ่งชี้โรคออทิสติก 1. ความผิดปกติทางสังคม และปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ยอมสบตา ไม่หันตามเสียงเรียก ไม่เข้ามาคลุกคลีกับพ่อแม่ ไม่สามารถแสดงความรู้สึก ไม่มีความสนใจร่วมกับผู้อื่น แยกตัวเองอยู่คนเดียว ไม่มีการตอบสนองทางสังคมแบบเด็กปกติ 2. ความผิดปกติทางภาษาและการสื่อสาร พูดช้าหรือพูดไม่สมวัย มีภาษาตัวเองคล้ายภาษาต่างดาว พูดตามโดยไม่รู้ความหมาย พูดได้แต่ใช้ภาษาผิดไวยากรณ์ พูดได้แต่เล่าเรื่องไม่เป็น จะพูดได้แต่สิ่งที่ตนเองสนใจ ไม่สนใจความหมายเชิงนามธรรม เช่น อุปมาอุปไมย ไม่สามารถสื่อสารโดยใช้ท่าทางได้ 3. ความผิดปกติทางด้านอารมณ์และพฤติกรรม แสดงออกทางอารมณ์มากหรือน้อยเกินไป ปรับตัวยาก ไม่รับการเปลี่ยนแปลง มีพฤติกรรมซ้ำ เช่น เขย่งปลายเท้า หมุนตัว สะบัดมือ ซนมาก ไม่อยู่นิ่ง สมาธิสั้น มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่แน่นอน เด็กบางรายอาจมีประสาทสัมผัสที่ไวกว่าปกติ หรือน้อยกว่าปกติในบางครั้ง เด็กมักมีความสนใจจำกัด ขาดจินตนาการในการเล่น มีความสามารถพิเศษบางอย่างจนพ่อแม่คิดว่าเป็นอัจฉริยะ